ไม่จะทำเอง เดี๋ยวทำเอง
นี่ก็เซตดีๆนะเซตดีๆนะตัวนี้นะแต่ก็มันก็นี่ตัวนี้นะ
อืม
แล้วก็จะเสียดานะรถมามีจะหลายตาอยู่นะ
เนี่ย เสียดายเลยพอล้างทีนึงมันเสียดาย
โต้แบบว่านะ นี่มันก็มีรอยมีตัวนี้สีนี้ก็เอาออกได้นะตัวนี้นะ
นะออกได้เหรอ
อันนี้มันเป็นอะไรสีมันมีเหมือนมันมีขี้โนโตสนะ
ไม่ได้ผลมันแกกินหรอก
อันนี้มัน
อันนั้นนะเป็น
มาแกะออกได้นะแบบนี้นะไปสีแบบนี้นะ ออกได้อยู่
อันนี้น่าจะเป็นยำไม้หรือเปล่าแบบนี้เนี่ย
มันไม่ใช่ยาม้ามันออกแล้ว
ออกแล้ว
มาออกแล้ว
โอ้เดี๋ยว มีน้ำยาลองดูนะออกไหม ได้น้ำยา
อันนี้คือหมามีมาล้านรถนะทุกคนนะ ทีนี้เขาก็มาแซ่มาออกแล้วเนี่ยเอาฟรีนี่สุดสามหมามีจะต้องไปทาหมานะเพราะว่า ฟรีมา มากก็ดีแล้วนะ นี่คือหมามีมาล้านรถนะคะเพราะว่าถ้าพูดภาษาไทยมันไม่รู้เรื่องแล้วพูดภาษาพม่ากับเขา อันนี้ก็คือ นี่คือสภาพรถของหมามี ใกล้แล้วใกล้จะได้ซื้อฟอร์จูเนอร์แล้ว <laughs> นะคะนี่ก็คือ สภาพรถก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ
นี่ดูแบบนี้
ลูกอันนี้นี่ฝนตกนะฝนตกใส่แล้วนะมันก็ทั่วเข้ามาตัวนี้นะใช้รถมามีค่าเลยนะนี่เอามาเช่ออกได้ไหม
ฝนตกใจเหรอ
เอาผ้าชุนะแล้วมาเช็ดตัวนี้ได้ไหมลูก
อ๋อได้
มาออกไหมลูกติดตอนนั้นฝนตกแล้วมันก็
ไม่เดี๋ยว
น้ำสาดแล้วมันก็ไปฆ่านะ
ครับเดี๋ยว
อันนี้ก็เหมือนมาเช็ดยังไงวะนี่เช็ดเป็นงงงงงงี้
เอาน้ำยาเช็ดดีกว่า
อะไรเช็ดก็ได้แต่อันนี้ก็ยังไม่เกี้ยนะนี่มามีว่านี่
ยังฝั่งนู้นไม่ได้เช็ดนี่หมด
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
จ้าแป๊บนึงยังไม่ได้เช็ดนี่ฝั่งนู้น
เช็ดดีๆนะเดี๋ยวจะได้ตีคนละ20 บาทนะ ไอตัวนี้มันก็ไม่เช็ดออกให้มามีนะตัวนี้นะ
เช็ดได้
ตัวนี้ก็ไม่เช็ด
เดี๋ยวเช็ดให้
ตัวนี้ก็ไม่เช็ดตัวนี้ก็ไม่เช็ด <laughs> นะคะเพราะว่า นี่คือโลกของมามีเอนะคะ
ครับเดี๋ยว
โต้เช็ดดีๆเดี๋ยวจะได้ตีคนละ20 บาทนะ เกมาจานะ ก็แพ้ว่าใจยาเธอ อันนี้ก็คือมันมีรอนะมันมีรออะไรไม่ได้เต็มไปหมดแล้ว อันนี้รถมามีก็โดเบียดนะคะโดถอยไปโซ กระถาต้นไม้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาให้
โอ้ยอันนี้โสสาจะเป็นแม่มาขึ้นมาคือรถหมามีแน่ๆเลยเนี่ย
เออก็ว่านั่นแหละ ขนแมวนั่นน่ะ ขนแมว
อันนี้นะ ถือก้อให้หมามีนี่เนี่ย มือถือก้อหมามีอย่างนี้นะ ถือเฉยๆนะ ถือแป๊บนึงนะถือให้หมามีสัก3 นาทีนะ มาคะนี่มารู้เรื่องไหมว่ากูให้มาถือก้อให้แป๊บเดียว ถือก้อให้มามี you understand ถือแบบนี้ให้มามีแป๊บนึง
โอ้ย
เดี๋ยวมี อะไรวะ
รถเข้าเลย ตั้งแต่ฝนตกมันไม่เข้าแบบนี้
เอาก็เขาอย่าล้าวันนี้อะผมมาตัว
วันนี้วันอะไรนะวันพ่อนี่
ว่านี้ว่าเกิดประสูติของท่านนาหลวง
นั่นน่ะเราต้อง
รัชกาลที่4นะ
ได้
อันนี้ถือก็ให้มามีแป๊บถือแบบนี้นะลูกนะถือไว้
ถือว่าจับไว้
มาโนมัน understand you นี่
มา ถือไว้ ถือมาถือไปดิถือไปดิ
ไม่ทราบไม่ทราบ
ถือไปดิ
ให้มันถืออย่างนี้ถืออย่างนี้
เออ
แล้วก็มองมามีด้วยมือตากูมาดิว่า20
เออตามมาตามมา
ตามมาตามมา
ตามมา
นะคะนี่ก็คือนะคะเพราะว่ามามีบอกว่านะไอ้ตัวนี้นะมันอันนี้สามารถจะโดนลูกหือนะ
จ้า
อันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ออกได้นะลูกเนี่ยมันอันนี้มันไม่ใช่รอยอะไรนะ
ได้
มามีว่ามาออกนะอันนี้เป็นขี้นก
เดี๋ยวน้ำยาดีกว่านะมันเดี๋ยวเอาน้ำยาดีกว่า
ขี้นกป่า
เอาน้ำยาดีกว่า
อันนี้ก็ออกได้นะเนี่ย
对哟，video 演呀，都演呢，
นี่ดูเดี๋ยวถ้าน้ำยาดูนะมันจะออก
对呀嘞，
มันจะออกไหม
อ๋อ
对吧？
โอ้โหช้าได้เลยนะ
对吧？我讲的要搞楼啊。
ถือไว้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 
มันไม่ถือแล้วมันกลัวจะได้ติสาบาท นี่ทุกคนนะคือหมามีนะมาล้าโละนะมาล้าโละนะ ออกมา
ออกค่ะ
โอ้ใช้ได้เลยนะสุดยอดเลยแจ๋วแจ๋วมากๆเลย
ออกค่ะนี่ดู
โอเคนี่จะได้ตีคนละ20 บาท
ออกแล้วผมเนี่ย
แจ๋เลย
น้ำยาผมน่ะออกอยู่แล้ว
คือสภาพรถหมามีก็เก่าแล้วนะทุกคนนะ
น้ำยาผมที่ร้านน่ะออก
นี่ลูกนี่อันนี้มาไปก้ออยู่นี่มาไปขี้โนป่ะเนี่ย
นี้เลย ฮะ
มาดูซิมันไม่ขี้โนไหม มามีบ้านนี้น่าจะไปขี้โนนะขี้โน ขี้โน
เออใช่
ขี้โนเซออได้ไม่ต้องใช้ขี้โนยาก็ได้
เนี่ย
ขี้โน
นี่ออกอ่ะนี่ นี่นี่
นี่มามีบอกว่าให้มึงเอาปิดจมูกทำไมมึงปิดแต่จะปาก
นี่
อะไรของมือเนี่ย
หายใจไม่ออกมามี
เดี๋ยวมามีจะไปโอนเงินให้นะค่าลารถเท่าไหร่
เออ
200
200ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้ติ๊บไป300นะไปแบกกันเองนะ
ครับผม ครับผม นี่ออกแล้วนะตรงนี้นะหมดแล้วนะ
มึงดูสภาพเดี๋ยวมึงเช็คยังอ่ะวันเนี้ย
เสร็จแล้ว
โอ้โหเช็คตัวหนามันไม่เกี้ยเลย
เดี๋ยวแค่น้ำยามา
ต้องให้หมามีมาบอกนะเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำยาก่อน
มันไม่เกี้ยนะมือติดแก ลูกไอ้ตัวข้าๆตัวนั้นมาเซออกไหมที่มันไปฆ่าตอนที่โฝโตนะ
อ่อนแล้ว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  ครับครับอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
ตอนที่โฝโต
คิวยาวไหม
ไม่ยาวจอดเลยเดี๋ยวได้ล้างเสร็จแล้ว
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวล้างให้เลย
ไม่เกิน5 นาที
เดี๋ยวไปหาพี่บอยแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาเลยนะ
มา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 
โอ้ย
มาไปถึงบ้านพอดี
มึงมาตีอะไรตัวนี้กูโตะจานหมดเลย
ของจากพี่บอยแป๊บนึง
โอ้กูนึกว่าระเบิดโลมึงโตได้ไงไม่บอกมามีสักคาเลย กูปวดหัวพวกนี้ อะไรตัวนี้มันไม่ได้เสียออกนะมันจะไปฆ่าอยู่นะมามีว่านะ
อันนี้
ฮะ
มาตรงนี้ตรงนี้
มือจะให้กูดูอะไรวะ
อันนี้รอยอะไรอ่ะ
นะ
รอยไปขูดตอนไหนมาล่ะ
อันนี้มันมีโคเบียดรถมันมีน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะ
เสียหายเลย
มอเตอร์ไซค์มันเบียดรถมาหมีตัวนี้นานแล้ว
โอ้เสียแล้วเสียหายเลย
ไม่เป็นไรงวดต่อไปเลยค่ะฟอร์จูเนอร์ละ
เออ เอาคันใหม่เลย